หมดแล้ว
ครับเชิญบนเวทีครับ
memory เต็ม
ทางนี้ครับคุณพ่อทางนี้
น้องแฟรงค์เล่น
ยืนคู่กับลูกนะฮะ ครับคุณแม่เชิญ ครับท่านผู้มีเกียรติครับเจ้าบ่าวเจ้าสาวคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าบ่าวเจ้าสาวขอเสียงตบมือเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวทั้งสองครอบครัวด้วยครับ ครับ ครับในโอกาสอันเป็นมงคลนะครับในวันนี้ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสมุทรสาครท่านสสบุญชูนินถนอมได้กล่าวนะครับ อวยพรแล้วก็ให้ข้อคิดกับคู่บ่าวสาวทั้งสองขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
มองไม่เห็นเลย หน้าดำ มันแสงมันแรง
แสงข้างหลังมันแรงกว่านะ
อืม
ครับ กราบสวัสดี
มองไม่เห็นเลย
ท่าน สมาชิกสภาเทศบาล นครอ้อมน้อยหลายๆท่านเลยครับวันนี้ ท่านมากันเยอะ ตลอดจนท่านรองประธานสภาเทศบาลนครอ้อมน้อย และ ท่านผู้นำท้องถิ่น ที่นี่ครับแล้วก็พี่น้องประชาชนทุกๆท่านครับ
ฮะ เออ
วันนี้ผม
ยังใครช่วยเหรอ
รู้สึก ยินดีและดีใจ ที่มาร่วมงานกับหลานชายผมคือ เจ้าบ่าว ของผมในวันนี้ ซึ่งเป็นหลาน เป็นญาติกับผมโดยสนิท เป็นครอบครัวที่รักใคร่กันมาก ก็ขอฝากกับพี่น้องชาวราชบุรีด้วยทุกท่านครับฝากหลานผมด้วยครับ วันนี้ก็ มีความ ยึดมั่นเหนียวแน่นตั้งใจ สร้างหลักปักฐาน กับพี่น้องชาวราชบุรี ก็ขอให้พี่น้องชาวราชบุรี จง สนับสนุนหลานชายผมด้วยนะครับถ้า ผิดพลาดประการใดก็ ผมเองขอรับ ผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวก็ขอให้คู่บ่าวสาวทั้งสองจงรักและครองเรือนกันอย่างมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการครับสวัสดีครับ
ครับกราบขอบพระคุณท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสมุทรสาคร นะท่านสสบุญชูนินถนอม ครับก็ ท่านรับผิดชอบ เจ้าบ่าวแล้วก็รับผิดชอบพ่อเจ้าบ่าวด้วยนะ <laughs> ครับช่วงนี้ก็คุณแม่เจ้าสาวคุณแม่เจ้าบ่าวมีอะไร จะไม่มีอ้าวคุณพ่อเชิญพ่อพูดนิดนะครับไม่ต้องเยอะเท่าไหร่เอาท่านี้
สวัสดีครับ ขอก่อนอื่นขอขอบคุณท่านสสบุญชูถนอม อุตส่าห์ได้มางานกับผมในครั้งนี้ ขอบคุณมากแล้วก็ขอขอบคุณท่านรองสภานครอ้อมน้อย ท่านสมาชิกทุกท่าน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่งานวันนี้ผมได้ซาบซึ้งดีใจมาก ว่าในมาก็ได้ความร่วมเหมือนรักใคร่กัน ได้เห็นมาก็มีความดีใจนะครับ ถ้าเรามีอะไรขาดตกบกพร่อง ผมขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวครับสวัสดีครับ
ครับก็มีหลายท่านนะฮะผู้บริหารท้องถิ่นของเทศบาลนครอ้อมน้อยมีสจ ก็เดินทางกลับไปแล้วนะครับคุณแม่เจ้าสาวเชิญครับ ไม่เป็นไรได้นะหน่อยได้ไหมหน่อยนะอ่ะ
ขอบคุณทุกคนนะคะที่มางานนี้ค่ะผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
คุณพ่อครับ ไม่ได้เลยครับก็เอาเดี๋ยวให้เจ้าสาวก่อนนะฮะให้เจ้าสาวก่อน
ก็ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรตินะคะที่มาร่วมในงานวันนี้ ก็ถ้าเกิดว่ามันขาดตกบกพร่องอะไรต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่มางานวันนี้ ขอบคุณครับ
ก็จริงๆแล้วก็พูดเก่งนะพูดเก่งกับพ่อ พูดเก่งกับพ่อ นะครับก็นั่นคือความรู้สึกในใจที่ทั้งสองครอบครัวนะครับที่ได้รับการอบอุ่นได้รับความอบอุ่นจากทุกท่านให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้นะครับตามธรรมดาครับจัดงานก็ต้องมีผิดพลาดเป็นเรื่องธรรมดาปกตินะครับไม่มีงานไหนจะเรียบร้อยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างได้แต่ว่าผิดพลาดนั้นก็น้อยที่สุดนะครับก็ขอบคุณทุกท่านครับช่วงนี้ก็เรียนเชิญคู่บ่าวสาวแล้วก็คุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปด้านล่างครับเรียนเชิญครับก็ ใคร เพลงเดียวนะฮะ แหมสักนี่สักครึ่งแก้วนะได้สองเพลงเลย <laughs> เชิญท่านสท
ขอบคุณทางด้านพิธีกรด้วยนะฮะ
ต่อเขายังต่อเพลงเขายัง
อ๋อ
โอ้ สวัสดีครับโอ้แขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับ มันจะร้อนไปหน่อยนะครับ ยอดรักมายอดรักมาวันนี้ ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่น การุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจหายวังเวงเมื่อทุกท่านให้กำลังใจ น้ำใจ ไมตรี จากท่านทุกทุกทุกที่ปานี ลังไหล ผมขอฝากนามทุกท่านเอาไว้ โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อยไป ขอบคุณท่านสสทุกท่านที่เดินทางกลับสวัสดิภาพนะครับ คอยอยู่ ผู้แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่ง หรือดังกว่าใครๆเพราะคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจให้ผมเป็นมา ขอ องค์เทวา สถิตฟากฟ้ายิ่งใหญ่ คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอ จงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวะไม่ลืมทุกท่าน ลองกลับไปลอง คอยอยู่ ผู้แฟนเพลง
ได้ค่าน้ำมันกลับแล้วเว้ย
ว่าเก่ง หรือดังกว่าใครๆ ขอ คุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจให้ผมเป็นมา ขอ องค์ เทวา สถิตฟากฟ้ายิ่งใหญ่ คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอ จงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ต่างที่ว่าไม่ลืมทุกท่าน
ไอคนนี้มันเก่งหลายอย่างนะ
ขอบคุณมากครับนะครับ
ขอบคุณด้วยแล้วกันนะฮะที่ร่วมสนุกฮะ
มาครับสวัสดีครับ อ่ะเอาเดี๋ยว
เดี๋ยวถ่ายขอเวลาถ่ายรูปสักครู่ฮะ